ดีท่านเลขานะครับ สวทและเลขาสสนะครับ แล้วก็ท่านรองเลขาแล้วก็ผอนะครับสำนักแล้วก็ผอวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชนะครับ แล้วก็ คุณครูทุกมหาวิทยาลัยนะครับ ผู้บริหารทุกมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยครับผม
ครับก็สำหรับบทเพลงแรกนะครับเป็นบทเพลงที่พวกเราเคยได้ยินมานะครับ
อันนี้ก็เหมือนกันพิธีกร
แล้วก็ ห่างหายไปนานมากนะครับ
เคยเป็นกรรมการ
บทเพลงนี้นะครับเป็นบทเพลงที่ ประพันธ์ขึ้นโดย ท่านอาจารย์สมชายรัศมีนะครับเรียบเรียงทำนองและคำร้องนะครับแล้วก็บันทึกเสียง โดยข้าราชการบำนาญ คุณครูเชี่ยวชาญอาจารย์ดร.สุรพลนามเสนานะครับจากวิทยาลัยเทคนิคนครโคราช นะครับก็ชื่อบทเพลงว่า มาร์คกรมอาชีวะนะครับ พวกเราชาวอาชีวศึกษา เน้นคุณค่าการอาชีพเป็นใหญ่ การอาชีวะ ก้าวหน้าเรื่อยไป หวังอันยิ่งใหญ่สร้างไทยให้พัฒนา จัดการศึกษาให้ครบวงจร เร่งจะสอนเหล่านิกรจนกว่า ยึดเป็นอาชีพด้วยปรารถนา สร้างความศรัทธาให้ปวงประชาชาวไทย สีเลือดหมูดูงามยิ่งนัก เสมาธรรมจักรเกริกไกร เป็นสัญลักษณ์ ที่รวมจิตใจ ประสานไว้ด้วยคุณธรรมความดี พวกเรา จะอยู่แห่งไหน ใกล้หรือไกลรักกันฉันน้องพี่ เป็นแกนนำเสริมสร้างคุณภาพชีวิตสมดังที่เป็นแหล่งสร้างทางเธอไทย สีเลือดหมูดูงามยิ่งนัก เสมาธรรมจักรเกริกไกร เป็นสัญลักษณ์ที่รวมจิตใจ ประสานไว้ด้วยคุณธรรมความดี พวกเราจะอยู่แห่งไหน ใกล้หรือไกลรักกันฉันน้องพี่ เป็นแกนนำเสริมสร้างคุณภาพชีวิต สมดังที่เป็นแหล่งสร้างทางเทิดไทย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม เป็นเพลงมาร์ชของกรมอาชีวะ
หมดหน้าที่ของผม